ส่วนตัวท่านท่านนายกยืนยันไหมครับว่าจะสมัครด้วยไหมหรือว่ายังไง
ยังรู้สึกเฉยๆ
รอรอเสียง
<laughs> ก็บอกตรงๆว่า มันมันก็มี คนก็อยาก ให้ผม ลง ทำต่อ เพราะ เขาก็เป็นห่วงเรื่องความเป็นกลาง อันนี้อันนี้พูดตรงๆ
หมายถึงเป็นกลางของ
ผมไม่รู้ไง
การจัดการแต่พอลีก็เป็นกลางนะ
อ่ะก็ก็คือคือผมไม่ได้พูดใครผมผมพูดโดยภาพรวมเป็นห่วงเรื่องความเป็นกลาง หลายสโมสรก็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  ยัง หนักใจอยู่
จนถึงวันที่เก้ามีโอกาสเปลี่ยนใจมากแค่ไหนครับสำหรับท่านนายกเอง
เปลี่ยนใจอะเหรอถ้าจะเปลี่ยนมันไม่ต้องรอถึงวันที่เก้าเปลี่ยนวันนี้ก็ได้ถ้าไม่เปลี่ยนเลยวันที่เก้ามันก็ไม่เปลี่ยน
ตอนนี้ยังยังไม่ชัวร์ว่าจะชิงหรือไม่ชิง
คือคือคือ
ครับ
ผมยัง ไม่ได้คิดอะไรเลยดีกว่าไอ้ชัวร์ไม่ชัวร์นี่ผมไม่ได้ตอบ ว่าชัวร์ไม่ชัวร์เพราะว่า อะไรที่ผมตั้งใจแล้วบางทีก็ไม่จำเป็นต้องบอกคนอื่นให้รู้ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้น เอง ครับก็ เราอย่าไปบอกว่า จะลงจะไม่ลงพูดไปมันก็ ทิมเข้าทิมออก อ้าวไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถึงเวลาให้มันเป็นไปตาม ตามกาลเทศะแล้วกันเนาะ
อย่างสโมสรสมาชิกก็จะทราบก่อนวันเลือกตั้งถูกไหมครับ ว่าท่านจะลงไม่ลงถูกไหมครับ
ใช่สิ
เพราะว่าเขาต้องประกาศก่อน
ใช่สิใช่สิใช่สิ แล้วก็ดีสมัครกันเยอะๆเชื่อผมสิ จะได้มาช่วย
อยากให้เยอะกว่านี้อีกนะ
อยากอยากให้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 คนที่ เอ่อ ดูมวยข้างเวที ขึ้นมาชกเองบ้าง <laughs> ว่า ไอ้ข้างล่างบอกว่าไอ้เตะ สาดสาดสาดไอ้ข้างบนบอกกูยืนจะไม่ไหวอยู่แล้วมึงจะให้สาดอยู่นะ <laughs> นี่คือคือก็เรียกว่าเก่งข้างเวทีให้ขึ้นมาชกกันเลยข้างบนรู้เองจะได้รู้ว่าเหนื่อยขนาดไหนนะครับ
ค่ะก็วันนี้มา สอบถามขอความชัดเจนนะคะเกี่ยวกับเรื่อง เอ่ออันดับแรกตั้งใจจะมาถามเรื่องเล็กๆก็คือเรื่องการกรอกใบสมัครเพื่อจะได้ไม่ผิดไม่ผิดพลาดนะแต่ แต่ว่าเมื่อศึกษาข้อบังคับระเบียบที่มีการแก้ไขเมื่อปี หกห้าก็พบว่ามีบางอย่าง เหมือนกับจะหมกเม็ดอยู่มีการแก้ไขว่า เอ่อ หนึ่งสโมสรสามารถเสนอชื่อ ผู้สมัครเนี่ยได้แค่หนึ่งคนต่อหนึ่งตำแหน่ง มันก็จะทำให้เกิดปัญหาว่า โอเคสำหรับนายกสมาคมมีในในแต่ละคนเนี่ยจะต้องมีสโมสรทั้งหมดสามสโมสร ในการรับรอง แต่ว่า นายกสมาคมก็คือมีสามสโมสร ส่วนตำแหน่งอื่นเช่นอุปนายกสมาคม ห้า ตำแหน่ง สภากรรมการ สิบสาม ตำแหน่ง หรือเขาเรียกว่ากรรมการกลาง สิบสาม ตำแหน่ง ถ้าสโมสรหนึ่งสโมเสนอชื่อได้แค่หนึ่งคนต่อหนึ่งตำแหน่ง เท่ากับว่า ในทีมบริหารที่จะเข้ามาเสนอตัวเนี่ย จะต้องใช้สโมสรในการ รับรองถึง ห้าสิบสี่ สโมสร ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากที่ ที่ที่ผู้สมัครจะเสนอทีมทีมทั้งหมด แล้วถามว่าทำไมจะต้องเสนอทีมในการบริหารทั้งหมด เพราะว่า เพื่อให้การบริหารมันราบรื่น ใช่ไหมคะคือคือจริงๆแล้วถ้าเป็นนายกสมาคมแล้วมีสภากรรมการ ที่ตัวเองเลือกสรรมาการทำงานมันก็จะสะดวก และการทำงานมันก็จะเป็นไปอย่างแผนงานที่เราตั้งใจ แต่ถ้าเกิดว่านายกสมาคมฟุตบอลมาคนเดียวแล้วสภากรรมการเป็นชุดอื่นเนี่ยมันก็จะเกิดความขัดแย้งซึ่งการความขัดแย้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาจากเหตุผล มันอาจจะมาจากการกลั่นแกล้งก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ เราจริงๆแล้วพอลินตั้งใจที่จะเสนอ คณะทำงานทั้งหมด ไม่ใช่แค่สมัครแค่นายกสมาคมอย่างเดียว
แล้วดูตรงนี้ถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆที่ว่าต้องใช้ถึงห้าสิบกว่าสโมสรในการเสนอทั้งนายกและทีมงาน ตรงนี้ตรงนี้
ก็เดี๋ยวต้องขอความชัดเจนจากฝ่ายกฎหมายของสมาคมก่อนนะครับแต่ว่า ถ้าถ้ายังไงถ้ามันยังไม่ชัดเจนก็คงต้อง ให้คณะกรรมการการการเลือกตั้งของสมาคม เป็นผู้ตีความอันนี้เดี๋ยวเบื้องต้นนี่คือมาเพื่อที่จะมาสอบถามก่อน ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็มีมาเพื่อ จุดประสงค์อะไรเพราะไม่งั้นมันก็จะเกิดการ ผูกขาดในสมาคมฟุตบอลได้ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่า ทีมบริหารที่จะเข้ามาเสนอตัว รับเลือกตั้งเนี่ยยังต้องใช้สโมสรถึงห้า ห้าสิบกว่าสโมสรในการรับรองเนี่ยเท่ากับว่า มันน้อย น้อยคนที่จะทำได้ มันก็คนที่จะทำได้ก็คือเป็นผู้บริหารคณะปัจจุบันเท่านั้น ถ้าเราพูดถึงความเป็นจริงนะครับ แล้วระยะเวลาการรับสมัครเนี่ย มันก็ค่อนข้างสั้น คือถามว่าเราเตรียมไว้แล้วไหมเราก็เตรียมไว้แล้ว แต่ว่าพอมาเจอกฎตรงนี้มันก็รู้สึกว่ามันจะต้อง ให้มันชัดเจนก่อน
ยืนยันจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนอกเหนือจากคนอื่นๆไม่ได้อยู่ในทีมงานของใครใช่ไหมครับ
ก็ใช่ครับพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อที่เดินไปสู่จุดที่การเป็นการเสนอตัว นะครับก็ยังยืนยันว่าเป็นแคนดิเดตไม่ได้เป็นทีมงานของใคร และปัจจุบันนี้ที่เป็นข่าวมามันก็ มีเท่าที่เห็นเท่าที่ทราบแต่อาจจะมีเพิ่มขึ้นมาก็ตาม ตัวพอลินตั้งแต่ลงสมัครครั้งครั้งแรก ในครั้งนั้นก็คือไม่ได้อยู่ขั้วไหน เป็นกลางจนกระทั่งจนกระทั่ง ทางคุณวิรัช ชาญพานิช เชิญเข้ามาร่วมทีมก็จึงถอนตัว เพราะตอนนั้นมองเห็นว่า ไม่อยากให้ไปตัดคะแนนกัน แต่ว่า โดยตัวเองเนี่ยก็คือไม่ได้มีขั้วอยู่แล้ว
เหตุผลสำคัญที่ที่ตัดสินใจกลับกลับมาอีกครั้งแล้วก็สิ่งที่จะชูในการในการ เดินหาเสียงกับสโมสรสมาชิกนี่
ก็ ที่ตัดสินใจก็เพราะว่าพอลิน ไม่ได้อยู่ในวงการฟุตบอลหรือไม่ได้ทำการ เป็นชำเชียร์ไทยอย่างเข้มข้นมาแปดปี หลังจากที่คุณสมยศมาเป็นก็ ก็วางมือนะครับแล้วก็ พอผ่านไปแล้วมันกลับมามองก็รู้สึกว่า เสียดายว่าสิ่งที่เราคิดหรือว่าการพัฒนาฟุตบอลไทยแบบองค์รวมทั้งองค์คาพยพเนี่ย มันยังไม่ได้เกิดขึ้น แล้วมันก็มีข่าวคราวเรื่องของ เรื่องต่างๆที่มันยัง ไม่ มันคลุมเครือไม่ชัดเจน ทั้งเรื่องสิทธิประโยชน์ทั้งเรื่อง sponsorship การ หาสปอนเซอร์อะไรต่างๆในรายละเอียดซึ่งบางอย่างก็พูดไม่ได้ ตรงเนี้ยพอเราเห็นปุ๊บเราก็รู้สึกว่า มันก็จะวนไปลูปเดิม ในการบริหาร ก็คือพอถึงแม้พอเปลี่ยนขั้วมามันก็จะกลายเป็นว่า ก็ทำแบบเดิม มันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็น โครงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง สักทีก็เลยตัดสินใจที่จะ จริงๆแล้วเพียงแต่ศึกษาความเป็นไปได้ แต่ณจุดนี้ก็คือ ก็คือต้องต้องเดินต่อนะครับ เพราะว่าหลังจากพอลีประกาศตัวได้หนึ่งสัปดาห์ก็ คุณวันพันธ์ล่ำซำก็ประกาศ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่า มีมีคนที่ อยากพัฒนาวงการฟุตบอลเข้ามาเยอะๆมันก็พอมาถึงตรงนี้มันก็คือว่า มันก็เหลือคู่แข่งขัน ก่อนหน้านั้นก็คือเหลือเหลือเหลือคู่แข่งขันแค่สองคน พอเลนก็คิดว่าก็ไม่เป็นไรก็ก็เดินต่อ ก็จนมาถึงจุดนี้นะครับแต่ว่า จะไปได้แค่ไหนหรือว่าจะสโมสรสมาชิกจะมองเห็นอย่างไรก็ จริงๆต้องไปวัดในวันเลือกตั้ง เพราะตอนนี้ใครๆก็บอกว่า เขาล็อกไว้หมดแล้วหรือเขาเขาคุยไว้หมดแล้วสำหรับพอลินคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ มันก็กลับไปสู่วังวนเดิมๆอะค่ะเหมือนที่เราอยู่วงการฟุตบอลนักข่าวอยู่ในวงการฟุตบอลมา เป็นสิบปีหลายสิบปีก็ มันก็เป็นแบบเดิมถ้ามันเป็นหลายคนก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้แล้วพอลินก็ต้องถามว่าจะแล้วจะให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปอีกหรือ เพราะว่าผลลัพธ์มันเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบนี้แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไง สิ่งที่คาดหวังก็คือว่าพอลินไม่ใช่วิธี ไปกราบกรานหรือไปยื่นเงื่อนไขอะไรกับสโมสร เพียงแต่ว่าเอาความรู้ความสามารถเอา นโยบายหรือสิ่งที่จะทำ ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจเรื่องหาเงินและในเรื่องการพัฒนา ทางด้านความเป็นเลิศ ซึ่งก็พูดถึงเรื่องเยาวชน ผ่าน โรงเรียนมัธยมฟุตบอลและอะคาเดมี่ในระดับระดับอายุที่มันต่างกันมันต้องใช้วิธีที่ต่างกัน คือคือในความรู้ความเข้าใจ ด้านฟุตบอลของพอลินคิดว่าไม่น้อยหน้าใคร และความรู้ความเข้าใจในเรื่องการบริหารธุรกิจ ก็ไม่น้อยหน้าใคร ดังนั้นก็ ก็ใช้วิธีนี้แหละในการที่เสนอตัว แล้วก็ให้สโมสรพิจารณา เนื่องจากว่าการโหวตเนี่ยเป็นการโหวตลับ ไม่ได้มีการขานชื่อนะครับก็มีใบลงคะแนนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปดูในวันเลือกตั้ง แล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือว่า ความชัดเจนของพอลินก็คือไม่มีขั้วอำนาจ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่มีธุรกิจฟุตบอลเกี่ยวข้อง การตัดสินใจทุกอย่างก็จะมาจาก สิ่งที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ สิ่งที่เกิดประโยชน์กับส่วนรวมจริงๆก็นั่นคือนี่คือปณิธานที่ตั้งไว้
ที่ทีมงานที่ที่เตรียมไว้นี่เอ่อเป็น เอ่อทีมงานที่เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลหรืออะไร
ก็หลากหลายค่ะคือจริงๆแล้ว ไม่อยากให้คนฟุตบอลมองว่าฟุตบอลเนี่ยเป็น ของคนในวงการฟุตบอลอย่างเดียวนะครับเพราะว่าแฟนฟุตบอลหรือคนที่ติดตามฟุตบอลที่เป็น สาขาอาชีพอื่นก็มีเยอะแยะไปหมด ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้เรื่องฟุตบอล ยังจะเห็นเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้แฟนฟุตบอลมีการวิพากษ์วิจารณ์ทีมชาติไทยอะไรมันก็มาจากทุก ทั่วทุก สาระแห่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมงานของพอลินก็คือเอาคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็รักฟุตบอล ซึ่งแน่นอนรักฟุตบอลก็จะมีความรู้เรื่องฟุตบอลแต่ไม่ได้เป็นคนที่ อยู่ในวงการฟุตบอล มาก่อนทั้งหมดนะครับก็มีทั้งคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลและอยู่รอบนอกซึ่งพอลินคิดว่าเราต้องการคนที่มีความรู้ มองฟุตบอลไทยจากมุมข้างนอกเข้ามา เราจะเห็นภาพฟุตบอลไทยมากขึ้น มันก็มีมีหลายสาขา ที่สำคัญก็คือว่า ทุกคนอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง